หยุดนะ อย่าไห้นะ อย่าไห้ให้ป้าลุงเบิ่งนะ ให้ยิ้มดู ยิ้มให้ป้าลุงเบิ่งดู ไผเด้ โอ้ย ยิ้มงามแท้นี่ อ่ะ มา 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 โอ้ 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 เอา อยากกินจุ อยากกินจุ ใส่นมมีเด้ นมมีเด้ นมปิปิ หลานน้อยอยู่ไสเด้ บ่ เจ้าบ่ได้เอานมมานำบ่ บ่ เฮ้อ หลาบ่ได้เอานมมานำบ่ลูกบ่ บ่ อุ้ย สิมาขอกินนมนำป้าบ่ บ่ ตาเผิ่งน้อยมาขอกินนมนำป้าบ่ พ่อเจ้ายังบ่ได้เงินเดือนบ่ลูกบ่ พ่อเจ้าไปรับเหมาก่อสร้างยังบ่ได้เงินเดือนให้เจ้าบ่ เน่ บ่มีเงินซื้อนมติ มาขายของให้ป้าติ บัดนี้ บ่ อุ้ย เปิดคลิปมาพ้อสาวน้อยตาตี่ ใส่เด้อ เอาเด้อ ตัวใด ให้พี่มาขายของกันเด้อพี่น้อง
เอาตัวใดแทน
<laughs> เลือกเอาเด้อ
เอาไหม เอาตัวนี้บ่
เพิ่นเบิ่งกล้องป้า ป้าลุงเอ้ย สาวอินเตอร์น้อยมาหามื้อนี้ 9,000 มา ขายของให้เอื้อยเด้ เด้ ได้ค่านมแล้ว ได้ค่าคอมแล้ว มาขายของช่วยป้าก็ได้ขายนะ โดยป้าลุงเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อป้าลุง เอ้า ยังนอนแล้วนี่ อ่ะ นอน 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 มื้อนี้สาวน้อยอินเตอร์มาเฝ้าฮ้านนำป้า บ่รู้บ่ มาเฝ้านำป้าบ่ อย่าไห้ได้ สาวน้อยตันหูดัง โอ้ย เป็นหวัด เป็นหวัดตันดัง มา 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 ป้าอุ้ม มา มา อุ๊ย ผู้ งัวเข้าฮ้านนะ ผู้ หลับแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะ <laughs> เพิ่นไห้อยากนอนพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ เป็นป้าจำเป็นรับเลี้ยงหลานมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเฝ้าฮ้านถ่าป้าไปช่วงที่ไปรับเอื้อยเชอเนาะ ว่าบ่มีคนเฝ้าฮ้านพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยขึ้นมาพร้อมป้าเตอร์ มาเฝ้าฮ้านถ่า สาวน้อยเฝ้าฮ้านถ่าป้า ถ่าเอื้อยเชอมาแต่โรงเรียน ตอนนี้แม่เพิ่นไปกินเฝอพี่น้องเอ้ยเนาะ มาหากับข้าวกินเฮือนป้าเชอ บ่มีหยังกินมื้อนี้ ก็เลยไปกินเฝอแล้วฝากสาวน้อยไว้เฝ้าฮ้าน จักหน่อยก็ออกไปรับน้องเชอพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็บ่ายแล้ว แม่เพิ่นกับสาวน้อยก็มาเฝ้าฮ้านถ่า เพราะว่าแม่น้องเชอก็ขี้คร้านปิดขี้คร้านเปิดเนาะ ได้เปิดแล้วก็เพิ่นมาเฝ้าถ่า แล้วก็ไปรับน้องเชอมาก็มาเปิดอยู่ฮ้านต่อเลยนะพี่น้องเอ้ย หลับแล้วตอนนี้สาวอินเตอร์ มาห่อผ้านำกันนี่แหละ มามุกนำกันนี่แหละ เอ้า เพิ่นเป็นหวัดพี่น้องเอ้ย กลางคืนก็คือว่าไห้ ไห้ แม่มายังบ่ตื่นอยู่ ตื่นแม่ กี้นี่ <laughs> นอนม่วนได้ นอนนำตักหมู่ว่าเมื่อกี้นี่ ป่งลงเลยเฮ็ดไห้ได้ กินอิ่มเบิดทุกคนนะบ่ มาโจรมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน เบิดกระบวนการ เบิดครัว นะ เหี่ยวคือคนปลูกนะ
เหี่ยวในขนาดนี้ใส่ชุดใส่
เหี่ยว เหี่ยวคือคนปลูกเลย บักฮุ่งกันแหละ
มันแห้ง มันเหี่ยวนะ มันอันลมมันห่าว มันนั่นวะ
มัน
มันก็แห้งก็เหี่ยวไป
กูสิมาเฝ้าฮ้านก็นอนยังบ่ตื่น โอ้ย
ไปตามกาลเวลาหั่นแหละ
ช่างมันเถอะ
เอาซะว่ามาเอาหมากพริกมาไปกัดกับหมากอัน กับเผอ บัดว่า
แล้วก็ลืม
ตาย
จักพันเตี้ยน่ะ อันจักพันน่ะ
จักเด้
2,000 ซื้อซอยแน่ไว้ จักหน่อยไปรับหมอเชอมาก็มาซื้อซอยแม่นี่คือกันนั่นกะ
เพราะว่าเอื้อยมาซื้อ
ขายให้แต่ลูกแต่หลานตัวเองนี่แหละพี่น้อง
เอื้อยมาซื้อ เอื้อยมาซื้อยังซื้อเรื่อยเด้อเนี่ย คันน้องมาแต่โรงเรียน
พากันมากินเฝอติ บ่ได้กินแล้ว อิ่มแล้วก็เลยบ่ได้กินซ้ำ เอาหลานค่ะ จุกก็ไห้ บอกให้ยิ้มให้ป้าลุงเบิ่งก็ไห้ บอกให้ยิ้ม สงสัยแยกบ่ออก เออ สงสัยยังแยกบ่ออกอยู่ว่า
ยังบ่ได้
บ่ได้หัวคือลิ้น
บ่ได้ไห้แล้วก็บ่ได้หัว
ขนาดแม่แล้วก็ยังแยกบ่ออกว่า ป้าเตอร์บอกว่าให้อัน
พี่น้อง
รีดผมซื่อให้แล้วลักเฮ็ดผมลอนน่ะป้าเตอร์
แม่
แล้วก็เฮ็ดแนวซั่นนั่น แล้วก็เอ้า สิได้เฮ็ดน้อยเดียวสิ เอ้า เจ้าต้องตามใจลูกค้าเขาว่า
อันนี้ก็ย่านแยกบ่ออกคือกัน
เฮ้ยเจ็บ
บอกยิ้มให้หัว
เอ้ย ป้าก็ได้บอกให้ไดผม ยืดผมก็ไปม้วนผมให้เราติ
นอนให้เราเฉยละ
นอนเฉยได้ คันอยู่นำหมู่น่ะ บัดป่งลงบาดเฮ็ดไห้ ตื่นเสียงประตูป้าแน่ เสียงประตูป้ามันดังเด้ เดี๋ยวเจ้าเข้าไปนอนอยู่โซฟาเด้อ ในถ่ากับแม่เด้อ เอ้ย เอาผ้าขาวม้าห่อไว้อยู่นี่พี่น้องเอ้ยนี่
นี่มันใช้บ่ได้บ่เพิดตัวนี้จ้ะ
ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเพิ่นใช้สีเขียว
ได้ถุงใหญ่บ่
ถุงใหญ่
ถุงใหญ่นั่นจักแสนน่ะ
แสนปลาย
แม่เพิ่น
ฮอดบ่ได้จักแสน
เอาไอ้เชอไอ้ต้ามา เอาหิ้วเพิดจุกมาอีก บีบหูดังคนก่อน จะได้โด่งๆ จะได้บ่ต้องไปเสริม
เออ คีมอยากไปอยู่ ไปนี่หมาเอาไว้ เอาไปแล้วมื้อเตอร์บ่ไป
ธรรมดาเจ้าหันไปโลด ไปซื้อพวกอุปกรณ์หัน แล้วก็พวกข่อยสิไปรับลูก บ่ต้องฝาก เออ
มีแล้วคือ เอาครีมแล้ว
บ่ต้อง ปาดออกโลด ปาดออกโลด
อันเจ้าก็ชื่ออันวัชรศรีเด้น่ะ
โอ้ย วัชรินก็ฝากมันก็ได้อยู่แล้ว วัชรินอันเดียวนะ
ข่อยบอกอยู่ ข่อยบ่รับฝาก บ่ได้ยินบ่ข่อยเว้า
บ่ฝากได้จังหวะเอาครีมไปเนาะ
ยังว่าอยู่ว่าข่อยสิไปรับฝาก
เงินนั่นก็บ่ให้ฝากเงินซื้อแล้วยังฝากลูกไปเลย
เออ
ฝากลูกไป ฝากคนไปซื้อว่า
ขนาดเงินยังบ่อยากเอาไป เชิญเอาลูกไปนะ
เอาไปแล้วซื้อเองแล้วอะ
เอาลูกไปแล้วยังมาเอาลูกข่อยมาอีก โอ้ หิวแล้วเนาะ
พาเราไปนะ
เอาซาเล้งไปแล้ว ใส่แล้ว
ซาเล้งของแม่นิวแหละ คันขับเป็น ขับบ่เป็น
รถจะได้รถใหญ่มาเด้อไอ้เตอร์ ไอ้ซิม ถ้าเบิ่งเด้อ รถใหญ่เพิ่นแก่ดินมาสิฮอด
ได้เด้อ คน
สิฮอดหน้าบ้านแม่น้องเชอบ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ เหลืออีกประมาณ 2 กิโลได้บ่ 2 กิโลได้อยู่เนาะ
ถ้ามันฮอด ถ้ามาฮอดหน้าเฮือนเจ้านี่มันสิได้หลายกว่าปีที่แล้วได้
ได้หลายกว่าเด้เนาะ ขนาดนั้นเนาะ
เทื่อละ 500,000
เอา ยันว่าลองพ่อบ้านใหม่วะ
เทื่อละ 500,000 ได้
แต่ว่าพ่อบ้านใหม่เพิ่นโชว์ฝีมือ
เก็บแล้วว่า
เก็บ
เก็บบ่
เก็บทุกปี
เนาะ ฮะ เทื่อละ 200,000 นะบ่
บ่ บ่ได้แม่นเนาะ
จักแล้ว ข่อยบ่จัก ข่อยลืม
คือได้เฮ็ดทางจ้ะ
อะไรเงินนั่นเด้ ได้เงินหมอลำซิ่งหยังนั่นน่ะ ได้เงินเข้าวัดเข้าวาน่ะ
เก็บได้ปีกายนี่น่ะ
เก็บ
เก็บอยู่
อัน 120,000 ก็แต่อันเพิ่นเกตทางซื่อเนาะ เออ เพิ่นเกตทางซื่อมื้อนี้
เพิ่นเก็บอยู่ใดปีกายนี่น่ะ หากแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เก็บหลายแบบนี้
200,000 จัก
มื้อนี้เฮือนละ 500,000 น่ะ ก็หากให้ฮอดพี่น่ะก็คือสิบ่ฮอด
เพิ่นเก็บไปสมทบกับอันว่างานบุญวัดนั่นแหละ เออ แม่น
เก็บอยู่ดอก 200,000
เพิ่นเอานำแม่พ่อ
พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาอยู่ลาวนี่เจริญแล้ว เก็บนำประชาชนธรรมดาว่าเก็บนำรัฐเพิ่นว่าเนาะ
ประชาชนธรรมดาเนี่ย
ประชาชนธรรมดาเฮานี่แหละ บ้านเฮาเองนี่แหละเนาะ
จ่ายครับ
เก็บทุกปียังบ่ได้พี่น้องเอ้ย ท่านแค่ว่าคันว่าเก็บแล้วมีความคืบหน้าคืบตาแล้วเพิ่นก็จะปวดให้อยู่ดอกคนที่ชาวบ้านเฮากะ แต่วันนี้เวลามันเก็บแต่ละปีมันก็บ่มีหยังคืบหน้าคืบตา เพิ่นก็เลยบ่ค่อยอยากให้กัน เพิ่นก็แบบว่า อันนั้นแน่นะเนาะ บ่ค่อยนั่นปานใด เห็นแก่ทรายมื้อเช้านี่รถบักใหญ่ ถ้าลุ้นกันทางเข้าบ้านโคก พี่น้อง FC ผู้เพิ่นอยากมาเยี่ยมมายามก็สิได้
เนาะ มาทางนี้
<laughs> สิได้ทางงามได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
ทางงามกะ
จะฮอดไสได้ติ
นอกพุ่นเนาะ ยังบ่ฮอดดอก
ใส่ลายปีนี้เอานะเนาะ
ฮอดเฮือนข่อยนี่ก็ดีแหละ อยู่ไกลบ่ไกล
ถือว่าดีแล้ว คันมาฮอดเฮือนเจ้าน่ะ ถือว่าได้หลายนะปีนี้นะ
ถือว่า 500,000 นั่นคุ้มนะติ
ข่อยว่าฮอดเต็มที่นะ ฮอดอยู่ทางเขา
ปีนี้ 500,000 ปีหน้าจักว่า
ทางเขา
ล้านจักเนาะ เก็บขึ้นได้เลย
ล้านนั่นแหละ
เพิ่นว่าให้มันได้แต่ละปีให้ได้หลายๆ เพิ่นว่า เพิ่นว่าซื่อเนาะ เฮากะ
ซิมเบิ่งดูนะ หมากหุ่งเหี่ยว
เก็บยังบ่ทันเบิดเขา
หมากหุ่งเหี่ยวป้าเตอ <laughs> เหี่ยวแล้วช่วงนี้ของผัวบ่อยู่ <laughs> มันก็เหี่ยวก็ฮุบเลย
แถมมาลมมาหนาวอีกติ
มันก็ชมกันเบิดแหละ กับยาม
มันก็เหี่ยวก็ฮุบ ยามลมยามหนาวพร้อม ลูกผัวก็บ่อยู่พร้อม
เป็นแบบนั้นก็เต็กแล้วจ้ะ
มันก็บ่เต็งบ่ตึงแล้ว
ลมหนาวมาเลย มันก็สิเหี่ยวแล้วเนาะนางเนาะ
เต็งบ่ตึงแล้ว ไปสาละวัน ไปเรื่อยๆ เจ้าก็เนาะ ไปเรื่อย
บ่ทางเดียวกันบ่ สาละวัน
ทางเดียวกันก็แต่ฮอดสาละวันก่อน
ลงไปใต้
โอ้ ของหล่น มันลมโพด ของหล่น
ฮอดสาละวันก่อนจะฮอดปากเซบ่ เออ ฮอดสาละวันก่อน
ฮอดสาละวันก่อนจั่งปากเซ สาละวันกับบ้านเมียบ่าวโทนหั่นเด้ ตะกี้น่ะ ให้เฮาไป
ปากเซสิ
ปากเซไสกับสาละวัน ก็ยังเว้าอยู่อันแล้ว เว้าไปเรื่อยๆ อีกเด้
ปากเซน่ะยังบ่มีผู้เคยไปสิ สาละวันน่ะเคยไป
ปากเซข่อยไปอยู่ข่อยสองเทื่อละ
แม่หมอนี่ได้ไปอยู่เนาะ ไปวัดอัน
โยก็ว่าไปอยู่ ไปหาพ่อตู้น่ะ โอ้ จนข้ามขัวมาจากปากเซอยู่
ว่าข้ามขัวปากเซมาบ่จักอีก
มันสิได้เบิ่งปากช่องปากเซ มันสิได้สังเกตหยังทั้งนั้น
อมหมากม่วงตั้งแต่รักษาปัญหาไปติ
อมหมากม่วงหยังกันมันสิได้เห็นขนาดนั้น
ปากเซแล้ว ไปฮอดปากเซแล้วข้ามขัวแล้ว
มันสิจักฮอดว่าอยู่ไสอยู่ไส
ตายแล้วพี่น้อง ไปไสก็บ่ได้ เมารถเมาลาง
เป็นหยังอยู่ไสอยู่ไส
ป้าเตอร์กะ มื้อเช้านี่กะไปส่งลูกมาแล้วกะมาฮอดเฮือนกะ เเป็นหยังเตอร์น่ะ เอ้า เมารถสิได้
มื้อละไปนำเจ้าเบิดมื้อน่ะ โอ้ย ข่อยว่า
สัตว์ดึง
นี่ว่า
เอ้า มื้อนั้นน่ะพาเราไปไกลดีได๋
อ้าว เพิ่นว่าไปบ่ล่ะตะบิดน่ะ อันว่ามื้อส่งป้ากันบ่ เอ้า ว่าสิไปหาพ่อตู้ เออ ไปหาพ่อตู้ก็ไปนำ
รวมๆ แล้วนั่น ข่อยว่าทั้งไปทั้งมาอ้อมไปที่ตุเรนได้อยู่ 200 โล รอดว่าเฉย
ไปเลย ย่างไปเลย
ตัว
แล้วก็ยัง
เอ้า
แล้วก็ยังรอดมาได้
เอ้า เขาก็บ่ได้บอกว่าลงไปหาเนาะ
บอกว่าไปหาติ
เป็นที่ได้เพิ่นว่ามันกะมันบ่แม่น มันบ่ได้เมา มันบ่ได้อ้วกหา มันแบบว่าจะรออยู่เฮ็ดแบบเรื่องอะไร
ดุหลายติ
โอ้ย คันเพิ่นออกแล้ว บ่ได้อยู่ได้
เอ้า อันเพิ่นไปตอนแรกนะ บอกเพิ่นว่าไปส่งลูกแหละ บ่าวจันน่ะเพิ่นขี้คร้านกลับเข้ามาส่งเพิ่นอยู่ในบ้าน แล้วก็เลยถามเพิ่นว่าไปนำเลยบ่ หรือว่าสิไปหาพ่อตู้ว่าซี้นะ เออ เพิ่นไปก็ไปบัดนี้เพิ่นว่าอยากไปเบิ่งบ่อนพ่อตู้พร้อม เพิ่นทันได้เคยเห็นบ่อนพ่อตู้อยู่บ้านสวนน่ะ เออ เดี๋ยวบัดนี้นะ ไปบัดก่อนที่สิไป บ่าวจันพาไปพุ้นบ้านนาแพกพุ้น <laughs> บ้านน้องน้ำหวานพู้น แล้วก็ก่อนฮอดบ้านน้องน้ำหวานเรียบ แล้วก็พาเลาไปตลาดดงเห็นพู้น ดงเห็นมาเลาะมาชุยพี้บาดนี่
ใจฝืดอยู่แล้ว
มาชุยว่าชวนเลามากินข้าวต้มหอยบาด น้ำลายปอดไป
กินอยู่ เห็นบ่ กินข้าวอยู่ กินข้าวบ่แซ่บเนาะ มา
กินต้มหอยแล้วก็ตำบักหุ่งเหี่ยว
เหี่ยวมาเลยติ
เหี่ยวมาเลย แล้วก็ไปหาเลาะหมู่บ้านนั่น อีสัง บ่าวจันเพิ่นให้มีแม่เพิ่นไป
บ้านนาเกลือ เกลือบ่
เออ บ้านนาเกลือ หาถามหาห้ามไป จักสิแม่นว่าหยังได้ เลาก็ <laughs> รอดตายมาแต่มื้อนั้น เออ
ชวนเลาไปอีกแล้ว
เอ้า เขาบอกว่า เอ้า คันว่าเมารถน่ะต้องขี่รถว่ะ คันบ่เมา คันเมารถบ่ขี่รถน่ะมันบ่เซาอะ
เมื่อย
มันก็เมื่อย
ขี่ก็เมื่อย ทรมานเจ้าของอีก
คือข่อยกี้ข่อยก็เมาแหละ ข่อยรถไปขี่เรื่อยรถมันเซาอะ
ขี่ไปเช้านี่แหละน่ะ มันก็บ่ได้
หวานๆ นะ
อ้วกกะบาดแล้วมันแบบจะรออยู่
มันหวาน
กินบักหุ่งเหี่ยวพี่น้องเอ้ย
เหี่ยวกะเหี่ยวกะหวานอยู่วะ เห็นว่าเหี่ยวกะมีน้ำมีนวลอยู่ได้ เลาก็ได้
เหี่ยวก็มีสีมีสันด้วยติ
สีสันอยู่ได้ หวานอยู่
หวาน ระวังโรคไผเป็นหวัด เหี่ยวโตน่ะ เหี่ยวแฮงโตนั้นแม่นาง
แล้วมันเป็นหยังไง คือว่า ยังมันเป็นหยัง คือว่าฮดน้ำบ่จ้ะ
บ่ มันเป็นพันธุ์มัน บ่แซ่บ พันธุ์มันบ่แซ่บ อย่างพันธุ์อะไรนะ แต่ปลูกมันติดรถของแม่น้องหัวยองให้
เออ ข่อยเอาเมือยังบ่ได้หว่าน
เพราะว่าหมากมันคักอยู่ เนื้อมันน่
ะ เป็นเนื้อแดงๆนะบ่
บ่แม่นเนื้อแดงดอก แต่ว่าเนื้อมันหยาบกว่านี้นะ อันนี้มันจังได๋นะ มันเละ
เนื้อเปื่อย
มันมีทิชชู่อยู่ในพู้น ไปๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ หาเอาทิชชู่ให้เพิ่นก่อน
หา
เอาไว้อยู่ในไว้ ย่านลูกหลานนอนอยู่ อุ๊ยตาย จักหน่อยไปรับเอื้อยเชอ เดี๋ยวให้เอื้อยนางเฝ้าฮ้านถ่าเด้อ กับหลานเด้อ กับลูกเด้อ เอ้า บอกอยู่ โตมาหาค่าคอมค่านมนำป้าบ่อันนี้แหม
มาเฝ้าฮ้านให้ป้าเชอแต่ละมื้อนี่ติ
มาเฝ้าฮ้านให้ป้าเชอแต่ละมื้อก็ดีแหละ แต่จันทร์ถึงศุกร์อะ
นั่นก็พอดอกเนาะ
จันทร์ถึงศุกร์นมกล่องนึงไป
บ่ นมเรากินนมแม่เด้
เอานมแม่ก็บัดแล้ว เอาเพิด เออ เพิดถุงนึง เพิดถุงนึง เพราะว่าเพิดนี่ถุง 50,000 ว่านมมันแพงได้ 200,000
บ่กล้าว่าติ
บ่กล้าแล้ว แม่เตอร์เขาบอกว่าให้เพิ่นมาเฝ้าถ่าจันทร์ถึงศุกร์แล้วได้เพิดถุงนึง โย่ ซิม เอาแพนั่นขึ้นในโลกมันตก
ยังเก็บเอาไว้ก่อนนะติ
เก็บเอาไว้ก่อน
ยังเอาได้
ก็เอาแล้ว เฮ็ดได้ซั่น
เอาโลดจุกไว้เอาโลด
กินนมแม่อยู่ว่าติ
เพิดก็เอา
นมก็เอาแล้ว เดี๋ยวแม่ไปไทยวะ เดี๋ยวแม่ไปไทยก็เอาแล้ว เออ
เอาตุนไว้ติ
<laughs> ตุนไว้แล้วแหละ แล้วจุเด้
อ เตรียมมาแล้ว
เดี๋ยวแม่เจ้าไปไทยปะแล้ว ไปปะได้อยู่บ่
จ่อยแล้วโทรมามื้อนั้นนะว่ามาเอาหลานได้ แม่ได้สิไปก็แต่เอาตัวเองยังบ่รอด
<laughs> นี่ใช่ลุงจ่อยเอาหลานบ่
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแล้วเด้อ
ข่อยว่าอยู่ คันข่อยเอาลูกอีกคนนี่ข่อยตายแล้ว คันมันให้น้องคือน้องอินเตอร์ดีกว่า <laughs> อยู่ผู้เดียวซ้ำ เอ้ย ตายแล้วบัดนี้
หายบัดบ่แล้ว
จักเอื้อยเชอกับขี้มูกย้อยอยู่ น้องน้อยอีกแฮงแล้ว เช้าแต่ว่าดิ เออ นอน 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 เดี๋ยวมันมึน
ตา
มื่นตาเต็มหน่วยอีกบ่ แม่ย่าเฒ่าจะว่ามื่นตาเต็มหน่วยบ่ลูก อ่ะ นอน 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 ตันดังติ
หลานเบิ่ง
ตันดัง <laughs> เจ้าสึกดึกเนาะ
เดี๋ยวหลานนะเบื่อเบื่อ
เอ้ย เด้อ ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยไปรับเอื้อยเซอร์ก่อน ให้นางเฝ้าฮ้านถ่าเด้อ ไปเด้อ เดี๋ยวไปคราวเดียว
โอ้ย
ไผสิไปซื้อหยังซื้อโลดเด้อ บ่รับฝากเด้อ <laughs> ไปโลดเด้อ เออ โอ้ แก่ข้าวไปละ ไปซะพี่น้องเอ้ย ลาพี่ลาน้องส่ำนี้เด้อเนาะ เว้าดินเว้าหัวกัน พี่น้องเอ้ย เอา พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ลาแล้ว ลาป้าลุงเด้อ นอนเฉย นอนจนจบคลิป มื่นตาให้ป้าลุงเบิ่งแต่ตอนต้นคลิป
โอ้ นอนเถิงอยู่
มื่น มื่น มื่น